บ้านเพราะว่าชาวบ้านนับร้อยอะค่ะออกมาเดินเท้าตามหาน้องชมพู่กันตอนแรกพระอาจารย์บอกว่าก็คิดว่าเด็กคงไปเล่นไกลบ้านเฉยๆแต่พอเวลามันล่วงเลยไปก็ยังหาตัวไม่เจอก็เริ่มคิดว่ามันผิดปกติละทีนี้มีหมอธรรมหลายคนค่ะมาบอกให้พระอาจารย์เนี่ยไปจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยกันตามหาด้วยแถมช่วงค่ำก็มีหมอทรงบ้านกกตูมโทรมาบอกชาวบ้านอีกว่าต้องพระอาจารย์สมบัตินี่แหละที่จะไปทำพิธีขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนที่บริเวณเชิงสะพานโดยอ้างบอกว่า พระอาจารย์สมบัติในเชิงสะพานตรงนี้นะคะเขาอ้างบอกว่าพระอาจารย์สมบัติเนี่ยไปเอาต้นตะเคียนขึ้นมาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเป็นเมียของพญานาค พอพญานาคกลับมาอ้าวหาเมียไม่เจอก็เลยโกรธแล้วก็เลยเอาเด็กไปซ่อนหมอธรรมก็เลยบอกว่าพระอาจารย์นั่นแหละต้องไปทำบุญให้พญานาคนะพญานาคถึงจะคืนเด็กมาให้แล้วก็ต้องไปขอขมาที่บริเวณเชิงสะพานด้วยคือเราก็ถามพระอาจารย์นะว่าท่านเคยเอา ต้นตะเคียนขึ้นมาจริงๆหรอพระอาจารย์สมบัติบอกว่าเคยเป็นไม้ตะเคียนที่ลอยมากับน้ำก็เอาขึ้นมาไว้บนสะพานเคยทำจริงๆ